เรามาดูกันต่อค่ะ เขาบอกว่า selection committee committee แปลว่าคณะกรรมการเด็กๆเคยได้ยินคำนี้ปะถ้าลูกคนไหนเป็นกรรมการแบบแบบเออเขาเรียกว่ากรรมการนักเรียนอ่ะ มันจะมีประชุมอะไรตัว B แม่ board ค่ะ board ตัวนี้ไม่ได้แปลว่ากระดานดำนะ แต่บอร์ดแปลว่าคณะกรรมการ เด็กๆมันมีคำหนึ่งที่คนไทยออกเสียงผิด ที่ลูกพอเรา present งานอะแล้วติดตรงด้านหลังห้องอะเขาเรียกอะไรบอร์ด สีสีอะเออเด็กๆเรียกว่า future board ใช่ไหม ผิดนะลูก future board แปลว่าบอร์ดแห่งอนาคต หนู present ให้กับโดเรมอนนะลูก มันไม่อ่านว่า future board ดิเจ๊มันออกเสียงว่า feature ค่ะ พูดตามค่ะ feature พูดตามค่ะ feature board เออไม่ future board นะลูกตีเลยนะลูกนะ ต้องอ่านว่า feature board บางคนอ่าน feature board ไม่ได้นะ feature board เธอรู้ป่ะคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการ selection ที่ถูกเลือกมาเนี่ย ข้อนี้ปราบเซียน เขาบอกว่าได้ทำไมคะ your talents ค่ะ talent แปลว่าอะไร ความสามารถ achievement แปลว่าความสำอะไรลูก ความสำเร็จของคุณ and need for support reaching your academic goals ค่ะ แสดงว่าเขาเล็งเห็นค่ะ อะไรแปลว่าเล็งเห็นเอออะไร เล็งเห็น รับรู้ได้ recog อะไรคะลูก recognize ค่ะ ปกติ recognize แปลว่าจำได้ ระลึกได้ ถูกไหมลูกจำหรือแปลว่าระลึก แต่อันนี้แปลว่าอะไรคะ คือรู้อะแบบสัมผัสได้ถึงคุณน่ะมีความสามารถ reviews แปลว่าอะไรลูก reviews ทบทวน อันนี้เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว remind แปลว่าเตือน ตัดไม่ตัด ตัด returns แปลว่าอะไรคะ returns เออกลับ ย้อนกลับค่ะ return แปลว่าย้อนกลับ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่